สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ อั่น แม่ชบาพามาเก็บลูก blackberry มันเกิดแต่โดนแล้วเด้อจ้า แต่ว่าตอนแรกอะแม่ชบาบ่รู้ว่ามันคือหยัง ก็เลยบ่ได้สนใจ แต่ว่าก็เห็นก็คิดอยู่จ้า คือเป็นตาแซ่บแท้ ก็คิดอยู่หั้นล่ะ อั่น เป็นตากินได้น้อ เป็นตากินได้ เป็นตาแซ่บหยังซี้นะ ก็บ่กล้ากินเนาะ ก็บ่รู้ บัดทีนี้แม่ชบาก็เลยไปเห็นใน YouTube มันคล้ายคล้าย อั่น หมากอันนี้แท้ เลยเข้าไปเบิ่ง เขาว่า อั่น หมาก blackberry ว่าซั้น บัดนี้แม่ชบาก็เลย อั่น มาถ่ายรูปแล้วก็เอาไปถาม อั่น เอาไปถามคนเขาเจ้าที่เพิ่นรู้จักอะจ้ะ เขาเจ้าว่ามันเป็นหมาก blackberry มันกินได้ว่าซั้น บัดนี้แม่ชบาก็เลยสิมาเก็บ สิมาเก็บไป อั่น ชิมลองเบิ่ง บ่ทันได้เคยกินจักเทื่อ แล้วก็บ่เคยรู้มาก่อนว่าในโลกนี้มันมีหมากที่เรียกว่าหมาก blackberry จ้ะ สิว่าบ้านนอกก็ว่าโลดเด้อจ้ะ บ่รู้อีหลี ตอนแรกอะมันสิหมากหลายกว่านี้อีกเด้อจ้ะ เป็นตาสะออนบักคัก ดกแบบดกกึกซึก มีแต่หมากบักใหญ่พู้นล่ะ แบบมันเริ่มร่วงละ มันเริ่มร่วงก็หลาย เพราะว่ามัน มัน มันเละ ถ้ามันสุกคักคักอะมันจะเละเละเลยเด้อจ้ะ หน่วยใดที่มันสุกคักคักอะมันจะเละ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเริ่มร่วงลงไปแล้วก็หมากส่วนใหญ่สิเป็นหมากแดงแดงที่บ่ทันได้สุกจ้ะ มันบ่แม่นแต่เพิ่งเกิดเด้อจ้ะ นี่เกิดแต่โดนแล้วเด้อจ้ะ แม่ชบาเห็นมาเป็นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว หลายมื้อแล้วเห็นมาเนี่ยจ้ะ เพิ่งไปพ้อมา ฝนตกเด้อจ้ะตอนนี้ ฝนตกปรอยปรอย พาลูกกับสามีมานำ มาเก็บเอา มันเกิดอยู่สวนสาธารณะแหมจ้ะ ก็เลยบ่รู้ว่ามันกินได้แท้บ่ บ่คิดว่าเขาเจ้าสิเอามาปลูกจั่งซี้นะ บัดใดได้มันกินได้อยู่ บัด บัดสิว่า แม่ชบาบ่รู้ดอกว่ามันรสมันเป็นจั่งใด เขาเจ้าว่ามันสิหวานหวานอมเปรี้ยว ก็สิไปเบิ่งตอนกิน บ่ทันได้กินดอกจ้ะ เพราะว่าบ่ทันได้ล้าง ก็สิไปเบิ่งตอนกินพู้นล่ะว่ามันสิเป็นหวานหวานอมเปรี้ยวคือจั่งเขาเจ้าเว้าบ่ ดกดกจ้ะ มันสิเป็นเครือเดะ ต้นมันน่ะ มันสิเป็นคล้ายคล้ายเครือแหมจ้ะ มันสิแบบ มันสิเลื้อยไปนำ อั่น นำเสารั้วจั่งซี้แหม ดกหลายดกคักตาสะออน คาดว่าน่าสิต้นเดียวหรือเปล่าก็บ่แม่นต้นเดียวดอกเนาะ ก็สิหลายต้นรวมกันนั่นล่ะ แม่ชบาสิเลือกเก็บแต่หมากดำดำ แต่ว่าคิดว่าหมากดำที่แม่ชบาเก็บไปนี่ก็บ่ทันได้สุกเที่ยเด้อจ้ะ คิดว่านะ เพราะว่ามัน มัน มันบ่นิ่มแหม นิ่มก็มี นิ่มมันออกเละเละแม่ชบาบ่เก็บ แม่ชบาเก็บแต่หน่วยแข็งแข็ง จักมันสิเป็นจั่งใด ไปพ้อกันอีกทีหนึ่งตอนกินเด้อจ้า สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะก่อนนานามิโอ้ยมาผู้หายแต่มื้อนี้สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะงามๆสวัสดีค่ะงามๆนานามิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยไหวเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพาแซ่บมื้อนี้แม่ชบาพามากิน blackberry จ้าบ่บ่เคยกิน blackberry จักเทื่อแล้วก็แม่ชบาบ่เคยได้ยินคำว่า blackberry เพราะว่าจั่งใดล่ะโลกแคบจั่งซี้น่ะจ้ะก็เลยบ่รู้ว่ามันมี blackberry พร้อมบัดทีนี้ก็เลยไปพ้อไปพ้อต้นมันมันคือเป็นตาแซ่บแท้ซั้นก็เลยไปเสาะแสวงหารู้ว่ามันคือ blackberry แล้วก็ไปถามอั่น อั่นพี่คนไทยเขาเจ้าคนไทยนำกันน่ะจ้ะว่ามันคือหยังมันกินได้บ่จั่งซี้นะมันก็เป็นตาแซ่บเนาะเบิ่งพู้นน่ะเห็นบ่ก็เลยไปถามเขาเจ้าว่ามันคือ blackberry กินได้บ่ซั้นจ้ะพี่น้องจ๋ามันอั่นขึ้นอยู่สวนสาธารณะบัดทีนี้แม่ชบาก็เลยบ่รู้ว่ามันกินได้บ่เนาะอั่นบ่คิดว่าเขาเจ้าสิเอามาปลูกจั่งซี้นะบัดทีนี้ก็เลยไปเก็บมากินเทื่อแรกเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามามากินนำแม่ชบาจ้ะก่อนอื่นแม่ชบาขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ชบาจ้ะทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ทำให้แม่ชบามีอ่ากำลังแรงใจในการเฮ็ดช่อง YouTube ต่อไปจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ให้หลายอย่าห่างมากินมันเป็นรสจั่งใดอื้อเบิ่งลูกจับมือดำเดี๋ยวกินก่อนเบิ่งจักก่อนว่ามันเป็นรสจั่งใดนึกว่ามันสิหวานบ่ทันบ่ทันได้กินเบิ่งอยู่เพราะว่าบ่กล้ากินบ่ล่ะว่ามันกินได้บ่เก็บมาซะก่อนบัดที่ใดได้บัดทีนี้มันกินบางอย่างนี่ส้มแรงเบิ่งลูกก็สิส้มพู้นล่ะป๊าดมาส้มแท้พี่น้องมาส้มแท้มาส้มแท้ไหวบ่นี่ไหวบ่ไหวบ่บ่คิดว่ามันสิส้มปานนี้ <laughs> เบิ่งลูกก็เปื้อนเปื้อนลูกกินอั่นโยเกิร์ตหัวตะอิ่มนะจ๊ะโยเกิร์ตหัวตะแล้วจิ้มเกลือจิ้มเกลืออันโรยเกลือบ่ได้จ้ะบัดเทื่อมันเป็นองุ่นลูก blackberry blackberry <laughs> มันก็คือองุ่นเนาะองุ่นน้อย อืมเข้ากันคักอันโรยเกลือมันมีพริกนำโรยบ่ได้เดี๋ยวลูกสิกินลูกสิหยิบกินมันสิเผ็ดอืมป้าป้าโออิชิมันเพิ่นจะเติมบ่แซ่บอืมน้ำยาหวานสงสัยแสดงว่าสุกแล้วหวานอ่ะต้องซื้อแม่ชบาก็เก็บมาอยากรู้ว่ามันสิส้มคักบ่ซี้นะมันเป็นรสจั่งใดก็เลยเก็บมาทั้งดำทั้งสุก อืม มันมาเรื่องแต่นอนเรื่องงานเนี่ย จิ้มเกลือได้บ่รู้รส ลูกก็กินไม่หรอกมันต้มเพิ่ม อืมเอาลูกแดงเนี่ยอ้าโอ๊ย ตื่นเงียบนั่นมีจำจำเกลือไปได้ อืมอืม อืมแม่ฮะลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้แซ่บ ตื่นเงียบเป็นจัดงาน อืม แซ่บอยู่ มันต้องสุกเทียบๆบันได อืมสุกเทียบๆแซ่บลูกเนี้ยนี่ มันสิจนว่าสิเละมันค่อยหวาน อืม ไหนมีเยอะให้ของแม่ ไม่เติมมากิน อืมแซ่บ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 
อะไร
มันสิกินเนื้อแดง เนื้อแดงคือบ่ค่อยสมหึ แต่ว่าหน่วย หน่วยดำๆที่บ่ค่อยทันได้เจียอ่ำสม ไปสมมาหลายสมแฮง หืมจุ นั้นมีตำเกลือไปลูกเผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม แซ่บแซ่บ อืม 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 อืมแม่ลูกอัน no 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 ป้าสุพุนโจได้
誰の？
อ่านั่นมี นั่นมีโน โอ้ย โอ้ยแม่ลูกอัน นานามิโนคอปคอปพุคอปพุโจได้
スプーンとコップ。
คอปพุだけでいいよ。そうそうそう、波のコップ。เอาลูกอ่ะเอา เอาแก้วให้ลูกกินน้ำ มา มากินน้ำ ก็ได้ อืม อันนี้แข็ง โอ้โห โอ้แซ่บอยู่แต่ว่าหังส้ม มันมีหลายพันธุ์มั้งอืม อืม ถอยมีจักหน่อย สมโซตาย อืม พอตหนานี่แหละจ้ะ หนาอื่นก็บ่พอ หนาอื่นกับหนาหนาวเนาะหนาหนาวต้นไม้ก็ ร่วง บ่รู้ว่ามีคนเก็บกินบ่น่าไป พาลูกไปแต่เทื่อก็บ่เห็นคนเก็บแหม โอ้ย ส้ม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  อืม ค่ะจ้ะ ขอบคุณค่ะ ส้ม ลูกก็กินบ่ได้ส้ม <laughs> อืม โอ้ย ไอ้สบาบ่ไหวอีหลี มันส้มแฮงแฮง เขาเจ้าว่ามันแซ่บ หลายว่าซั่นบัดแม่สั่งคือส้มคักแท้ แหว บ่ไหวบ่ไหว บ่ไหวแล้วจ้ะ ไปก่อนไปก่อนส้ม ไปแล้วจ้า <laughs> มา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  ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกด subscribe อุ๊ยมีอีกกดไลค์กดแชร์ให้นำนะจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย